สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ มาให้ดู ข้าวโพดนะครับ6-7 วันนี่แหละ ยังไม่ทันไรเลยนะครับ อะไรนะหญ้าแห้วหมูขึ้นซะแล้วนะครับ แล้วถ้าใคร ทำแล้วมันพรวนไม่ได้ทำไง เดี๋ยวมันขึ้นสักหน่อยผมก็เอารถมาแทกนะครับ เนี่ย ยังไม่ทันไรเลย หญ้าแห้วหมูขึ้นซะแล้ว ปกติมันไม่ขึ้นนะ พอดีมันได้น้ำค้างนะครับ ถ้ามันไม่มีน้ำค้างนะมันก็ไม่ขึ้นหรอก จะฉีดยาคุมแล้วนะครับวันนี้พรุ่งนี้แหละนัดรถแล้วนะครับ หญ้าแห้วหมูไม่เท่าไหร่หรอกครับมันฆ่าง่าย ใบมันนะแต่ พวกที่เป็นหัวเป็นอะไรเนี่ยมันฆ่ายากนะครับเห็นไหมนู่นนะเยอะเลย เมื่อก่อนไม่เคยมีมาจากไหนนะ เราปล่อยให้ดอกมันออกแล้วมันก็ปลิวนะครับ เนี่ยอันนี้ก็7 วันนะ7 วันนะครับ6 วัน7 วัน6 วัน7 วัน เนี่ยเห็นไหม หนอนยังไม่มีหรอกแต่เราฉีดไปเลยนะครับ นี่นะครับเนี่ย อันนี้ก็ มีหญ้าอย่างเดียวที่ขึ้นนะครับ ก็คือแห้วหมู แห้วหมูหน้าหนาวขึ้นเร็วนะครับเห็นไหม ทั้งที่ปั่นไว้สวย ขึ้นไวจัดนะครับ เดี๋ยวเราจะแก้โดยการที่ ไม่ฉีดยาหรอกเดี๋ยวเราทำรุ่นเอานะครับเดี๋ยวมันก็กบ ไถหัวขึ้นมาให้มันตายอะไรตายมันก็ตายแล้วนะครับ พอโดนยาคุมฆ่าอีกทีหนึ่งตอน เมื่อไหร่นะ30 วันนะครับ มันก็ยุบหมดแล้วนะแต่ข้างล่างมันไม่ตายหรอกนะครับ พอข้าวโพดมันคุมมันขึ้นมาหมดแล้วมันก็ หญ้าแห้วหมูพวกนี้ก็จะไม่โตนะครับมันก็จะแกนอยู่ข้างล่างนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันก็ไม่ได้มันไม่ได้แสงเนาะ แต่ถ้าวัชพืชพวกนี้มันได้แสงได้อะไรมันก็จะนี่แหละประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามันเยอะ นะเยอะเดี๋ยวเราก็เอา ผานเอาอะไรมาแทกนะครับให้มัน ตายเสียให้มันขึ้นมาเง่ามันขึ้นมาตากแดดก็ตายแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้พามาดูนะครับอันนี้เป็นแปลงต้นสักนะ12 ไร่ ก็ประมาณนี้นะ ยังไม่ได้ไปฉีดยา ที่ปั๊มเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดู มองไม่เห็นปั๊มขโมยมองไม่เห็นนะครับ เนี่ยขโมยมองไม่เห็นปั๊มแน่นอนปั๊มที่มาตรงนี้นู้นฝั่งโน้นนะครับ นี่ อันนี้ก็หลังจากที่เราหยอดไปแล้ว วันนี้วันที่7นะครับ 5 6 7 7 วันนะครับ วันนี้วันอะไรอ่ะ วันนี้วัน ศุกร์หรือเปล่า 7-8 วันนะครับ ก็ ฉีดยาครั้งแรกนะครับ ดูว่าดก ลงไม่ลงนะครับโน่นยืนกันเต็มเลยนกอ่ะ ไม่รู้ยืนกันทำอะไร ในคลิปอาจจะมองไม่เห็นหรอกนะครับ คือ7 วันเนี่ยหน้าหนาวนะครับหน้าร้อนไม่เหมือนกันนะครับหน้าร้อนมันจะไม่มีหญ้าขึ้นเลยนะครับแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยมันมีความชื้นแล้วก็บวกกับน้ำค้างที่เยอะนะหญ้าก็จะขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครทำแล้วทำรุ่นไม่ได้อะไรยังไงไม่ได้ได้ไม่ได้ เรียบร้อยนะครับ พวกข้าวโพดเรื้อที่เราทำอยู่ประจำเนี่ย นะครับมันก็จะขึ้นเลี่ยให้เต็มหมดถ้าเราไม่พรวนรับรองครับ ผมบอกเลย เดินถอนกันเต็มนะครับ มันมีแน่นอนข้าวโพดเรื้อ คือถ้าเราทำรุ่นเนี่ย มันก็เหลือแต่ข้าวโพดจริงหรือไม่ก็เหลือข้าวโพดเรื้อที่มันอยู่ในกับข้าวโพดจริงอ่ะน้อยมากนะครับ เราก็ไล่เก็บไล่ถอนเอานะครับ ข้าวโพดเรื้อเห็นไหมเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดนะอันนั้นก็ดีแต่ถ้าเกิดว่ามันโดนแบบกระจายอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมนะครับ ก็ มาให้ดูประมาณนี้นะครับ วิธีที่มันดีผมก็บอกนะครับวิธีไม่ดีผมก็ไม่ค่อยจะบอกนะครับไม่ดีก็บอกว่าไม่แนะนำล่องคู่ล่องคู่ชอบล่องคู่กันแต่ว่าทำรุ่นไม่ได้ทำรุ่นมันดียังไงนะครับ มันมีหลาย นี่นะครับ มันมีหลายประโยชน์นะ ข้อเสียอย่างเดียวก็คือเหนื่อยเฉยๆนะครับเราต้องลงแรง เข้าไปอีกนิดเดียวไม่ต้องเยอะครับไม่เยอะหรอก ทำรุ่นผมเอารถ24แรงทำเลยนะครับปื๊ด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 จบ มันดียังไงมันมีข้อดีมากมายนะครับทำไมไม่ทำกันนี่แหละ เวลาเจอหญ้าเยอะๆแทกร่อง หญ้าก็ล้มตายหมดนะครับเวลาเจอข้าวโพดเรื้อนะครับ รักษาข้าวโพดเรื้อด้วยนะเวลาเราทำเป็นประจำพอทำเป็นประจำปุ๊บข้าวโพดเรื้อแน่นอนนะครับส่วนหญ้าเนี่ยไม่ค่อยจะมีหรอกนะครับมีแต่แห้วหมูที่มันเป็นตระกูลหัวนะครับ ที่มัน หัวนิดหัวหน่อยมันก็ขึ้นมันก็งอกนะอย่างนั้นนะเราแก้ไม่ได้เราก็ทำการแทกร่องแล้วก็ฉีดยาคุมอยู่เป็นประจำ หายครับมันจะฝ่อไปเองมันไม่มีเมื่อก่อนมีเยอะตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ กลับกลายเป็นว่ามีตรงนู้นเยอะ มันก็แพร่กระจายไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ทำไปเรื่อยๆนะแทกลงแทกร่องอะไรไปเรื่อยๆนะครับมีร่องน้ำนะกันล้มถูกไหม วิธีนี้มันเป็นวิธีที่ ทำกันมานานแล้วมันไม่ใช่ว่าจะมาคิดตอนนี้นะครับ มันไม่ใช่นะ การทำรุ่นข้าวโพดเนี่ยพรวนร่องทำรุ่นเหมือนกันนะครับดายรุ่นดายหญ้า ตอนนั้นสมัยนั้นเขาเอาควายใช่ไหมไปทีละร่อง นะครอบปากมันเสียแล้วก็ให้มันแทกไปทำรุ่น นั่นน่ะเมื่อก่อนคนเขายังทำกันเลยนะครับเพราะอะไร สมัยนี้มันเทคโนโลยีมันสูงนะครับมันก็ adapt ไปใช้ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาว่าอะไรมันดีอะไรมันไม่ดีนะครับ ประมาณนั้น เนาะก็โอเคนะครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ